รถบ้านรถเทิร์นเข้ามาใหม่ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้งบน่าจะไม่เกิน 200,000 แน่นอนนะ ราคาขอปักไว้ใต้คลิปค่ะพี่พอรถเพิ่งจะรับเข้ามาเองนะพี่ราคาตัวจริงยังไม่มานะคะพี่หนูจะลงไว้ใต้คลิปนี้นะ อย่าเพิ่งดราม่ากันอย่าเพิ่งบอกว่าอุ้ยถ่ายคลิปแล้วทำไมไม่บอกราคา ดูใต้คลิปนี้ก่อนนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะพี่เป็นรถบ้านนะคะเพิ่งจะรับเทิร์นเข้ามาเลยตรวจสอบโครงสร้างรถเรียบร้อยนะคะพี่สำหรับ Ford Ranger นะคะเครื่องยนต์ 2.2 ตัว XLT ปี 2014.15 นะคะโอ้โหแล้วดูนะคะสีแดงสดจี๊ดมากนะคะและรถนะคะพี่รอการสปากันนิดนึงนะคะพี่พอรถเพิ่งมาถึงนะในงบไม่เกิน 200,000 หนูว่านะคะพี่จ๋ามาพี่ๆท่านไหนกำลังหากระบะ4ประตูเกียร์ออโต้อยู่นะรีบมาดูคลิปเต็มให้จบเลยเดี๋ยวพารีวิวรอบคันตั้งแต่สภาพรถแรกเข้าไม่ได้ปรับสภาพนี่แหละเดี๋ยวตอนปรับสภาพเนี่ยอยากเห็นรถสวยๆนะคุณพี่ทักเข้ามาก่อนนะคะพี่ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะวันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์46นี่เองนะคะพี่จ๋าวันนี้นะมาอัปเดตรถบ้านรถเทิร์นเพิ่งจะรับซื้อเข้ามานะราคายังไม่มาแต่เต็นท์คิดว่างบน้องเนี่ยน่าจะไม่เกิน 200,000 หรอกพี่นะคะสภาพรถยังสวยอยู่เลยเกียร์ออโต้นะคุณพี่จ๋าสำหรับคันนี้นะคะเป็น Ford Ranger นะคะเครื่องยนต์ 2.2 นะคะตัว XLT ปี 2014.15 เลยนะคะยังไม่ได้ล้างสปาเลยนะคะรถมาถึงก็จัดเลยถ่ายคลิปก่อน <laughs> อ่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะเฮ้ยไม่เชื่อเฮ้ยราคาเท่าไหร่ทำไมไม่บอกกันตั้งแต่ที่แรกใต้คอมเมนต์นี้ใต้คลิปนี้แหละเดี๋ยวลงให้นะพี่รอราคามาก่อนนะหนูจะมาถ่ายให้พี่ๆดูก่อนว่าหนูมีรถสเปคนี้เข้ามาแล้วนานๆที Ford จะมีเข้ามานะพี่นะ อ่ะคันนี้นะคะสภาพสวยเลยเลขไมล์อ่ะอยู่ใน rate ประมาณ 300,000 กุญแจนะมีมาให้ครบเลยนะคะพี่สภาพรถเนี่ยที่ทางเพชรยนต์เข้ามานะเรารับประกันในส่วนของโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอนตรวจตามโครงสร้างตัวรถโดยรอบแล้วค่ะคุณพี่ค่ะไม่มีการเปลี่ยนหรือการทำมานะคะคุณพี่มั่นใจได้เลยบริษัทหนูใหญ่ขนาดเนี้ย เห็นปะ เชื่อถือได้เปิดมากว่าเกือบ24 27 ปีแล้วนะพี่นะในส่วนนี้เดี๋ยวพาชมรถรอบคันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะคุณพี่จ๋าตัวนี้สภาพแรกเข้ารอการปรับสภาพอยู่คุณพี่ไฟด้านหน้าเป็นแบบฮาโลเจนกระจังด้านหน้านะคะเป็น Ford Ranger ดีไซน์สวยป้ายทะเบียน5786เอ้ยเลขเรียงกันอยู่นะแต่สลับตำแหน่งนิดหน่อยนะคะสีแดงสวยจะแบบว่าสีแดงแบบสดจี๊ดเลยนะคะพี่ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.2 นะเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะคุณพี่ค่ะขอบแม็กไม่มีรอยกินขอบฟุตบาทมานะคะตัวยางของดูสิว้าวยางปี 2025 นี่ยางใหม่อยู่นะนี่นะคะดอกยางชัดลึกอยู่เลยตัวโช้คด้านในนะคะจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะใต้ท้องรถยังไม่มีสนิมนะคะคุณพี่ตามกิ๊บล็อกต่างๆของตัวน็อตนะคะตรงนี้นะคะซุ้มล้อนะไม่มีรอยแกะหรือรอยขยับเลยทุกจุดทุกมุมนะคะมีจากทางด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยเดี๋ยวติดให้นะมันน่าจะหลุดแล้วก็เดี๋ยวให้ทางช่างเนี่ยใส่ให้นะคะ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวไม่มีแตกค่ะคุณพี่ค่ะที่เปิดประตูตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมสีแดงนะคะสดเลยดูในส่วนของโครงสร้างนะคะของตัวสีนะพี่ สวยๆแบบนี้นะคะ แผงประตูนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบผ้านะ สลับกับหนัง หัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูบานด้านหน้าฝั่งซ้ายค่ะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะหรือรอยขยับเลยนะคะจุด mark จากโรงงานยังอยู่สครับเพจด้านล่างตรงนี้นี่รถปี14ยังไม่ลอกสติกเกอร์ออกเลยนะคุณพี่ใช้งานแบบนี้แหละนะคะ ในส่วนของหัวน็อตตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยแกะหรือรอยขยับเลยนะคะประตูบานด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะสีแดงสดๆแบบนี้น็อตไม่มีรอยขยับค่ะอันนี้จากที่ว่าทางทีมงานจัดซื้อเขาดูมาแล้วนะคะพี่ว่ารถสวยนะไปได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของประตูนะคะบานด้านหลังนะคะฝั่งซ้ายค่ะคุณพี่ เนื้อสีเรียบเรียบสม่ำเสมอเท่ากันเลยนะคะ นี่ หัวน็อตทางฝั่งประตูด้านในนะคะพี่คมกริบทุกตัวนะคะคุณพี่อุปกรณ์โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้เดี๋ยวให้เขาใส่ตัวซุ้มล้อสีดำๆให้นะคะแล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่นะคะมีติดกับตัวรถมาให้ยางปี 2025 ยังโอเคอยู่เลยนะพี่นะไฟด้านท้ายตัวนี้เป็นแบบฮาโลเจนเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมดนะคะมีมาให้อยู่3จุดด้วยกันนะคะพี่อันนี้เป็นตัวกระบะยกสูงเลยนะคะ โอ้ อันเนี้ยที่หนูบอกนะว่าเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อด้านข้างเนี่ยเขาใส่มาให้นะให้หนูมาติดนะคุณพี่ มีมาให้จ้ะแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะตัวนี้ไม่มีรอยเจาะนะคะไม่มีการติดแคดดี้บอยมาสภาพเดิมเลย นี่ยังสวยก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนกันนะคะ ตัวรถทางฝั่งด้านขวานะคะคุณพี่ลักยิ้มไม่มีนะบันไดด้านข้างนี่ก็มีมาให้ คิ้วกันสาดมีมาให้ครบทั้ง4บานเลยนะคะแผงประตูด้านข้างนะคะเนียบๆดีไซน์สวย นะคะ ยังใหม่อยู่ หัวน็อตนะคะนี่ทางฝั่งด้านนี้ โอเค ยังเลิศยังใช้งานได้เบาะที่นั่งด้านในนะคะตัวนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสภาพตึงๆฟูๆได้พรมกระดุมมาด้วยรอบคันหลังคานะคะพี่รอยอักขระเลขยันกันเจอไม่มีนะคะใหม่สะอาดสะอ้านเลยนะคะ คุ้มค่ามากเบาะตรงไหนที่มีแบบเหมือนรอยแตกอย่างเงี้ยทางช่างเนี่ยเขาก็จะจัดเก็บงานให้หมดนะคะ อันนี้ประตูทางฝั่งคนขับนะคะ เนื้อสี นี่ของเดิมเลยกระจกนะคะคุณพี่เปิดออโต้ทางฝั่งคนขับเท่านั้นหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูคนขับค่ะคุณพี่ นี่ชัดเจนไม่มีรอยแกะรอยขยับพวงมาลัยนี่คือตามสภาพการใช้งานนะคะคุณพี่จ๋ายังไงก็เดี๋ยวให้เขาจัดการขัดให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังหุ้มตรงนี้ให้ใหม่นะพี่นะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 320,000 โลนะคะคุณพี่ขาสำหรับเจ้าฟอร์ดคันนี้นะคะ ตัวเครื่องเสียงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ6ปุ่มกดนึกว่าเบอร์โทรศัพท์ นะคุณพี่ตัวเลขนะไม่มีลอกล่อนเลยนะคะ แอร์อนาล็อกนะคะเกียร์ออโต้อีกนะคะคุณพี่จ๋ากล้องบันทึกหน้ารถมีมาให้แล้ว โดยรวมด้านในยังโอเคอยู่นะพี่อาจจะเก็บงานเบาะกันสักนิดนึงเพราะว่าเบาะยังไม่ได้ปรับสภาพอะนะพี่นะ ดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้ากันบ้างดีกว่า กุญแจนะมาเป็นแบบนี้ ป่ะ สำหรับพี่ท่านไหนที่กำลังหาตัวรถเนี่ยในงบไม่เกิน 200,000 นะคุณพี่ไว้ใช้งานอะปกติพี่ก็มาจัดได้เลยนะคะราคาไม่แรงเอาขับเข้าสวนหรือให้คุณพ่อคุณแม่ใช้งานเนี่ยยังได้เลยนะคะมาเดี๋ยวกางเต็นท์ขออนุญาตเปิดให้ดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ด้านหน้าบ้างนะคะพี่ว่าเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะคะลองไปดูเลย มาเข้ามาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าโอ้โหเมื่อกี้บอสเพิ่งจะขับรถผ่านนะแอบกระซิบว่าคันนี้ขายอยู่ที่ 239,000 นะพี่จบสดอย่างเดียวนะคะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะเจ้าตัวฟอร์ดนะพี่นะมาเดี๋ยวหนูพาชมตัวเครื่องยนต์ห้องเครื่องอ่ะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะพี่ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.2 เลขโค้ดเครื่องขอโฟกัสเลยอ่ะ ตรงตามเล่มที่พี่จะได้รับแน่นอนนะคะคุณพี่เลขเครื่องเลข เชสซีนะคะทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะคะสายไฟต่างๆนะไม่มีรอยหนูกัดหนูแท้ค่ะคุณพี่ข้อต่อตัวท่อนะคะยังเหมือนเดิมเลยแบตเตอรี่ก่อนออกไปยกลูกใหม่กันไปเลยนะคะคุณพี่ขาจะได้ใช้งานกันแบบยาวๆพวกของเหลวต่างๆจะตรวจสอบให้นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในรอบ 5,000 โลนะคะคุณพี่จ๋าตัวไหนที่เป็นการขาดน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมัน power ถ้าเป็นการขาดก็จะเป็นการเติมให้นะพี่จะไม่ได้เป็น reset จากศูนย์ถ้า reset จากศูนย์ก็รบกวนแบบลูกค้าแบบนะนิดนึงนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราตรวจสอบให้นะคะพี่อ่ะดูในส่วนของหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะคมกริบชัดเจนอุปกรณ์โครงสร้างเดิมนะคะคานเดิมๆสีไม่มีเปลี่ยนไม่มีบิดเบี้ยวไฟด้านหน้าเนี่ยของเดิมเป็นของฟอร์ดเลยรับประกันคุณพี่คะนี่คานด้านหน้าไม่มีการทำมาตามกิ๊บล็อกต่างๆของหัวน็อตนะเหลี่ยมคมอยู่เลยนะคะคุณพี่นี่ทุกจุดทุกมุมนะคะคุณพี่จ๋าหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านขวามือคุณพี่ซูมกันเข้าไปเห็นเลยนะคะว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสภาพสวยรอเขาสปากันนิดนึงจะได้เห็นแบบว่าโครงสร้างของเขาแบบว่าชัดเจนแจ่มแจ้งกันไปเลยนะคะมาขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะคะพี่สำหรับกระบะ4ประตูยกสูงนะคะ Ford Ranger นะคะ 2.2 XLT ปี 2014.15 สภาพสวยคันนี้นะคะ เลขไมล์ 320,000 นะคะพี่ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะคะพี่ๆท่านไหนอยากจบสดนะคะพี่ ฟรีค่าโอนไปด้วยมาจัดเต็มไปเลยค่ะพี่ค่ะ สนใจรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 โทรก็ได้ add ไลน์ก็ได้ค่ะตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณพี่ค่ะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะนำเสนอรถเข้าใหม่แบบไหนอีกรอชมกันได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะคะ